สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับในรายวิชา โปรแกรม coding นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเขียนโค้ดโปรแกรมอะไรได้บ้างแล้วก็จะมี วิธีการ คิดยังไงนะครับให้เราจะสามารถ เขียนโปรแกรมได้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องเรียนรู้ว่าการเขียนโปรแกรมนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักการแก้ปัญหาก่อนนะครับ การแก้ปัญหาเป็นวิธีการแก้ปัญหาหรือการทำงานให้สำเร็จ โดยใช้เหตุผลประกอบการแก้ปัญหาได้อย่างหลายขั้นตอน หลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับหรือด้วยตัวของนักเรียนเองเช่น การสลับรองเท้ากับเพื่อนนะครับ นักเรียนแก้ปัญหาไงครับ เราก็ ติดชื่อไว้นะครับเพื่อกันไม่ให้รองเท้าเนี่ยไปสลับกัน นะครับ หรือการแก้ปัญหาเนี่ย เรายังสามารถฝึกเป็นเกมต่างๆก็ได้นะครับก็คือเรายังเอาปัญหาเนี่ยมาฝึกเป็นเกมได้เช่น การฝึก ด้วยเกม โอ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ เป็นการใช้เหตุผลที่ มีเงื่อนไขหรือเป็นกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆนะครับเพื่อตรวจสอบความเหมาะสม หรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหานะครับเช่น เดินเข้าไปในเขาวงกตจะต้อง เดินทางไปตามเส้นที่เลือกเอาไว้นะครับโดยไม่ทะลุ กำแพงหรือ ต้อง เล่นเกมนะครับทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ปัญหาแต่ละปัญหาจะไม่มีความซับซ้อนเท่ากันนะครับปัญหาที่มีความซับซ้อนมากจะต้องวางแผน และใช้เหตุและผลมากขึ้นนะครับ ปัญหาเดียวกัน ก็จะมีการแก้ไขได้หลายวิธีนะครับ ดังนั้นในการแก้ปัญหานะครับ ควรจะเลือกวิธีการที่เหมาะสมที่สุด นั่นเห็นภาพไหมครับก็คือ เราจะเริ่มจากการแก้ปัญหาโดยที่ ให้เจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ ไปจัดการหมูโดยที่ ไม่ชนสิ่งกีดขวางนะครับอันนี้เป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ การเดินทางของผึ้งเนี่ย จะไปเก็บน้ำหวาน นักเรียนสังเกตว่า ถ้า เราสามารถเดินไปเก็บน้ำหวานได้แค่เพียง หนึ่งช่องเท่านั้นเนี่ยเราจะสามารถกำหนดการเดินทางได้ยังไงบ้างครับก็คือ กำหนดการเดินหน้าหนึ่งก้าว เดินหน้าครั้งที่หนึ่งเดินหน้าครั้งที่สองเดินหน้าครั้งที่สามเดินหน้าครั้งที่สี่แล้วก็เก็บน้ำหวานนะครับ อันนี้จะเป็น ลักษณะของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหนึ่งช่องนะครับ ก็เป็นลักษณะการคิดเชิงตรรกะเหมือนกัน นะครับ คราวนี้เรามาดูคำว่าอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมคืออะไรครับ อัลกอริทึมคือขั้นตอนที่ใช้แก้ปัญหานะครับ ประกอบด้วยวิธีการเป็นขั้นๆนะครับ จนถึงกระทั่งการแก้ปัญหาได้อย่างสำเร็จ การแสดงการแสดงอัลกอริทึมเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับนักเรียน เช่น การเขียนอธิบาย การวาดภาพหรือการใช้สัญลักษณ์นะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณครูต้องการเดินไปอาคารที่เจ็ดนะครับ อาคารนี้นะครับ นักเรียนต้องการเดินจากประตูหน้าโรงเรียนไปโรงอาหารนะครับ ไปโรงอาหารนะครับ ก็คืออาคารที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย นักเรียนจะเขียนขั้นตอนได้อย่างไรบ้างครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เดินจากประตูหน้าโรงเรียนนะครับ สอง เดินตรงไปจนถึงอาคารสาม สาม เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย สี่ เดินขึ้นตรงไปแล้วเจออาคารห้านะครับ เลี้ยวขวานะครับ เดินตรงไปที่อาคารห้าอ่ะ อาคารเจ็ดนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปใต้อาคารอาคารเจ็ดแล้วก็จะถึงโรงอาหาร อันนี้คือลักษณะตัวอย่างในการคิดก่อนนะครับ เราเห็นว่าถ้าเราทำเป็นแผนแผนภาพเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดินมาทางนี้นะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สามนะครับอ่าสำหรับการแสดงอัลกอริทึมนะครับ จะใช้สัญลักษณ์ จะต้องแสดงสัญลักษณ์เป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นคือตัวอย่างนะครับ สัญลักษณ์จะต้องมีความหมายในการใช้งานดังนี้นะครับ คือสีเขียววงรีนะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นในการทำงาน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการทำงานหรือการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะเป็นการตัดสินใจ แล้วก็สีม่วงอันนี้นะครับ คือเป็นการนำเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ แล้วก็จุดเชื่อมต่อ แล้วก็มีทิศทางการทำงานนะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยสัญลักษณ์นะครับ เรียกว่าผังงานนะครับ เรียกว่าผังงานนะครับสำหรับการทำงานที่เรียงลำดับขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย จะเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบเรียงลำดับ ส่วนผังงานที่มีการตัดสินใจนะครับ จะเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบมีทางเลือกนะครับคราวนี้เรามาดูว่าเราจะเขียนเป็นผังงานได้ยังไงนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ เดินไปที่หน้าโรงเรียนนะครับ ส่วนต่อมาคือผ่านอาคารสามเห็นไหมครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินตรงไปผ่านอาคารห้าเลี้ยวขวานะครับ เดินตรงไปอาคารเจ็ดแล้วก็ไปแล้วก็เดินเข้าไปใต้อาคารเจ็ดแล้วก็สิ้นสุดการทำงาน จบ อันนี้เป็นลักษณะการเขียนผังงานนะครับ การเขียนผังงานแบบ มีทางเลือกนะครับก็ ห้องเรียนสามารถทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ใช้ร่วมกันได้ดังนั้นก่อนกลับบ้านนักเรียนจะต้องช่วยกันทำความสะอาดเราสามารถเขียนผังงานได้สองแบบนะครับก็คือ ขั้นตอนการทำงานการทำความสะอาดห้องเรียนนะครับก็คือ เริ่มต้นก็คือ ลบกระดานทำความสะอาดจัดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ นำขยะไปทิ้งแล้วก็จบการทำงาน แต่เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของการทำงาน ทำความสะอาดในห้องเรียนเนี่ยก็คือเริ่มต้น ถ้า ตรงนี้ ห้องเรียนสะอาด นะครับถ้าไม่เป็นจริงนะครับก็ทำความสะอาด จนกว่าจะสะอาด แล้วก็ค่อยกลับบ้าน แต่ถ้าเริ่มต้นแล้วทำความสะอาดแล้วก็เป็นจริงก็ กลับบ้านได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นเงื่อนไข ของการทำความสะอาดห้องเรียนแล้วก็นี่จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ หลักการแก้ปัญหานะครับ แล้วนำมาเป็นขั้นตอนหรืออัลกอริทึมนั้นผู้แก้ปัญหาเนี่ย ต้องทำความเข้าใจกับปัญหา แล้วเลือกวิธีที่เหมาะสมซึ่งปัญหาเดียวกัน อาจจะมีวิธีแก้ได้หลายวิธีนะครับ การใช้หลักการแก้ปัญหามีประโยชน์ดังนี้นะครับคือหนึ่ง ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะครับสองคือ ฝึกการหาคำตอบอย่างมีระบบสามคือ ทำให้เห็นแนวการ แนวทางการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์จะมีส่วนรับข้อมูลนะครับ ก็คือ รับเข้ามาประมวลผลและส่งค่าออกไป นะครับ ฉะนั้นการเขียนโปรแกรมต้องเริ่มจากการออกแบบโปรแกรมขึ้นมาก่อนเรียกว่า ขั้นตอนหรือโครงสร้างของโปรแกรมในการทำงานนะครับ ตัวอย่างนะครับ หุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับรู้จัก สี่คำสั่งคือเดินหน้าถอยหลังนั่งลง และลุกขึ้นยืนนะครับ การเขียนโปรแกรมสั่งงานให้หุ่นยนต์เนี่ย ไปนั่งตรงตำแหน่งเริ่มต้นหรือจุด A เดินไปจุด B เนี่ยเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ดังนี้นะครับคือหนึ่งก็คือนั่งจากจุด A ไปจุด B ตรงนี้ใช่ไหมครับก็ให้ลุกขึ้นยืนก่อน แล้วค่อยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปยังจุด B นะครับลักษณะภาพเป็นอย่างนี้คือ อยากให้หุ่นยนต์เนี่ยนั่งอยู่เดินไปจาก A ไป B นะครับการเขียนโปรแกรมก็คือ ให้ยืนขึ้นก่อนแล้วก็ ค่อยเดินหน้าไป จุด B นะครับ ดูตัวอย่างต่อนะครับก็คือ เดินหน้ามา ค่อยๆเดินทีละก้าว เดินหน้าทีละก้าวแล้วก็นั่งลงเห็นไหมครับ เดินหน้าขั้นที่สองเดินหน้าขั้นที่สามเห็นไหมครับขั้นที่สี่แล้วก็นั่งลงนะครับก็คือลักษณะการ ออกคำสั่ง ให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้านะครับ การสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราต้องทำการ ให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานตามคำสั่งของเรานะครับเราต้องเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นรหัสที่หุ่นยนต์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าใจนะครับ จากนั้นนำรหัสที่ บันทึกไว้ในหน่วยความจำเนี่ย เก็บเป็นโปรแกรมของหุ่นยนต์ตัวนั้นซึ่งเราจะเรียกว่า coding นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานตามโปรแกรมที่มนุษย์เขียนขึ้น และคอมพิวเตอร์สามารถ ทำงานได้ ถูกต้องตามโปรแกรมที่เขียน ทำงานได้เร็วกว่ามนุษย์และทำงานซ้ำๆได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้งานลักษณะเดียวกันก็ยังสามารถเขียนโปรแกรมได้หลายวิธีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับนักเรียนครับ ถ้าเรา เขียนเป็นโปรแกรมตรงนี้นะครับที่ให้ ผึ้งตัวนี้นะครับไปเก็บน้ำหวานเราก็จะเขียนเป็นผังงานก็คือเดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานเดินหน้า เดินหน้า แล้วก็เก็บน้ำหวานแล้วก็จบนะครับ แต่ถ้าเรามาเขียนเป็นโปรแกรมนะครับไปเขียนเป็นโปรแกรมก็คือ เราจะโปรแกรมมาวางนะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็คือ ใช้คำสั่งเดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานเดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานนะครับก็ผึ้งก็จะเดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานเดินหน้าเดินหน้าเก็บน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย เรามา ทดลองเขียนโปรแกรมกันนะครับว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปลักษณะการคิด นะครับแบบเมื่อกี้เนี่ยเราจะสามารถ เขียนโปรแกรมออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้โปรแกรมหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ครับสวัสดีครับนักเรียนคราวนี้เราก็จะมา ทำกิจกรรม ท้องทะเลแสนสวยของเรานะครับคราวนี้ท้องทะเลแสนสวยของเราเนี่ย เราจะต้อง มีพื้นหลังนะครับที่เป็นท้องทะเลแสนสวยของเรานะครับคราวนี้คุณครูก็จะเลือกคำสั่ง shoot backdrop นะครับ หาท้องทะเลแสนสวยของเรานะครับ คุณครูจะเลือกที่ UnderWater นี่นะครับเป็นท้องทะเลแสนสวย ปึ๊บ อ่าคราวนี้ท้องทะเลของเรามาแล้วแต่แมวไม่ควรจะอยู่ในท้องทะเลใช่ไหมครับนักเรียน เราก็ลบสไปร์ที่เป็นแมวออกไปนะครับ ลบไปเลยครับ เมื่อลบเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะเพิ่ม ตัวสไปร์ของเรานะครับคราวนี้คุณครูจะเพิ่มปลาฉลาม คุณครูหาปลาฉลามนะครับ คุณครูเจอปลาฉลามแล้วนะครับ คุณครูเลือกปลาฉลามนะครับ คุณครูจะได้ปลาฉลามมาแล้วอยู่ในท้องทะเลของเรานะครับ คราวนี้คุณครูคิดว่าปลาฉลามนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าใหญ่ไปนิดนึงนะครับ คุณครูขอลดไซส์เหลือสักประมาณ แปดสิบ ปั๊บ แปดสิบ คราวนี้คุณครูจะให้ ปลาฉลามของเรานะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ อันดับแรกคือเลือกคำสั่ง when click นะครับ พอมันคลิกเสร็จแล้วเราก็เข้าการให้ปลาฉลามนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เลือกคำสั่ง move นะครับ move คราวนี้ลองดูนะครับ move เขาก็จะ move แค่ สิบ step แต่เราต้องการให้เขาว่ายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเลือกต้องมาเลือกคำสั่ง event นะครับ คำสั่ง event และเลือก forever นะครับ แล้วก็ลากแบบนี้นะครับ forever มาไว้ใน move นะครับ เห็นไหมครับปลาฉลามเคลื่อนที่ข้างหน้า แต่ มันตกขอบนะครับ เราต้องการให้เขาชน เดินหน้าชนไปแล้วก็เด้งกลับนะครับคำสั่งที่ต้องใช้คือคำสั่ง if on edge bounce นะครับ เรามาใส่ข้างล่างนี้ ลองดูนะครับ คราวนี้เนี่ย ฉลามของเราก็ เด้งไปเด้งกลับ แต่ปัญหาของเรา ที่เกิดขึ้นก็คือฉลามของเรานะครับ เขา หงายท้องเวลาตอนเด้งกลับใช่ไหมครับนักเรียน คราวนี้เราต้องช่วยเขานะครับ ให้เขา อยู่แบบถูกที่ถูกทางนะครับ ก็ stop ไปก่อน เรามาเลือกที่คำสั่ง direction นะครับ เราเลือกคำสั่ง left right นะครับ คราวนี้ลองมาดูว่า เขาจะ อีกทีนะครับ direction และเลือกคำสั่ง left right ตรงนี้นะครับ ลองดูว่าเขาจะว่ายเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม go เรียบร้อยครับ คราวนี้ปลาฉลามของเราก็ ว่ายแล้วไม่หงายท้องแล้ว แต่ยังเร็วไปอยู่นิดนึงใช่ไหมครับ คุณครูก็จะลด step ของเขาลงมา เหลือสักสอง เขาก็จะว่าย สวยงามนะครับ คราวนี้เราก็จะจับมาให้เขาอยู่ตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะครับ แต่คุณครูเนี่ย อยากจะเพิ่มตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ คุณครูก็จะไปที่คำสั่ง choose sprite นะครับ คราวนี้คุณครู search คำว่า fish F I S H fish นะครับ คุณครูเลือก jellyfish แล้วได้สังเกตนะครับว่าตัว jellyfish ตรงนี้นะครับ เขา สามารถทำให้มัน ขยับได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูว่ามันขยับได้ยังไง เพราะว่า ใน costume ของ jellyfish เนี่ย มี costume ที่ อยู่ด้านในอีกสี่ costume นะครับ แต่เราต้องการให้เขาเคลื่อนที่แล้วก็ เคลื่อนที่ด้วยแล้วก็สามารถเปลี่ยนภาพได้ด้วยนะครับ คราวนี้คุณครูก็จะ มาใส่คำสั่งของ Jellyfish ตรงนี้นะครับ คุณครูก็จะลดขนาด Jellyfish เราลงนะครับ คุณครูคิดว่าน่าจะเหลือสักประมาณ เจ็ดสิบ เขาก็จะเล็กลง นะครับ ก็จะไว้ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยเราต้องการจะให้เขาเคลื่อนที่นะครับ ก็คำสั่งเดิมนะครับ event นะครับ when แล้วก็อะไรครับนักเรียน move ต้องการให้เขาเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ ก็เลือกคำสั่ง forever นะครับ ก็คุมเอาไว้ คราวนี้ดูผลลัพธ์นะครับ อ่า เขาก็ วิ่งไปแต่ไม่วิ่งกลับมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องสั่งคำสั่งอะไรครับ if on edge bounce นะครับ แล้วเราก็คลิกนะครับ แต่คุณครูเนี่ยอยากให้เขาเคลื่อนที่ ขึ้นข้างบนลงข้างล่างนะครับ ขึ้นข้างบนลงข้างล่าง คราวนี้ คุณครูจะใช้คำสั่งที่ ให้เขาเคลื่อนที่เฉพาะ ขึ้นบนลงล่างนะครับ ครูใช้คำสั่ง point in direction นะครับ ดูตรงนี้นะครับนักเรียน ตอนนี้เขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ซ้ายขวาของจอใช่ไหมครับ แต่เราต้องการให้เขาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ คุณครูจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เขาเปลี่ยนเลื่อนขึ้น นะครับ ดูนะครับ อ่า คราวนี้เขาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้ว แต่ เขายัง หงายท้องอยู่นะครับ เราก็จะ เปลี่ยน direction เขานะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น left right ซะ ล็อกเข้าไว้ นะครับ เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลง เห็นไหมครับ เคลื่อนที่ขึ้นลงละ นะครับ คราวนี้คุณครูคิดว่าเขายังเคลื่อนที่ เร็วเกินไปนะครับ คุณครูก็จะใส่ ประมาณสักสอง ลองดูนะครับผลลัพธ์ เห็นไหมครับนักเรียนเขาก็จะเคลื่อนที่ ช้าลงนะครับ คราวนี้เนี่ยคุณครูอยากจะ ทำให้ Jellyfish ตัวนี้นะครับ เขาสามารถเปลี่ยนสีได้ในขณะว่ายขึ้นว่ายลงนะครับ คุณครูก็จะเอาคำสั่ง when click นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง next costume นักเรียนดูนะครับ กดให้ดูหนึ่งครั้ง แต่ว่าเขา ไม่ได้กระพริบใช่ไหมครับ คุณครูก็จะใช้คำสั่ง event นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง forever คุมเขาเอาไว้ นะครับ ลองดูนะครับ คราวนี้เขาก็จะกระพริบแหละ แต่ว่าเราต้องการให้ เขากระพริบ คุณครูอยากให้มันมีเฉพาะสีขาวกับสีส้มนะครับ ผมก็จะ stop ไปก่อน คราวนี้เลือกคำสั่ง costume นะครับ ลบสีที่ไม่ได้ใช้ออก แต่สีขาวกับสีส้มนะครับ ลองมาดูนะครับ นี่ครับ แต่เขากระพริบเร็วเกินไป นะครับ เขากระพริบเร็วเกินไป คุณครูก็จะเอาคำสั่ง wait มาใส่ นะครับ ตรงนี้ คราวนี้เขาก็จะค่อยๆกระพริบ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวละครสองตัวแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ คราวนี้ เราจะมาเลือก ตัวละครอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ คุณครูอยากได้ปูมาเดินใต้ท้องทะเลของเรา นะครับ ปึ๊บ คราวนี้ปูมาแล้ว ปูใหญ่ไปนิดนึง คุณครูก็จะลดขนาดนะครับ เหลือสักห้าสิบ อ่า เหลือสักห้าสิบ เราต้องการให้ปูเคลื่อนที่ยังไงครับ ไปที่คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ event นะครับ แล้วเลือกคำสั่งเหมือนเดิมครับ move นะครับ แล้วก็ให้เขาเด้งกลับ if on edge point แล้วก็เราเลือกคำสั่ง event ใช้คำสั่ง forever นะครับ ให้เขาทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ คราวนี้ดูว่าสิ่งที่เราเลือกถูกไหม ถูกครับ แต่ปูเนี่ย เคลื่อนที่ไม่มีทิศทางเลยใช่ไหมครับ เราต้องการให้เขาเคลื่อนที่แบบถูกทิศทางใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปกำหนดให้เขาเคลื่อนที่ คล้ายๆกับ Jellyfish ของเรานะครับ ก็คือเลือกคำสั่ง motion นะครับ เลือกคำสั่ง point in direct ตรงนี้ให้เขาเคลื่อนที่ เก้าสิบ องศา นะครับ เราก็ปรับปูของเราเนี่ยให้ตัวตรง นะครับ ปรับปูของเราให้ตัวตรงนิดนึง เป็นเก้า เป็นประมาณนี้ เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองดูกันว่าคุณปูของเราจะวิ่งจากซ้ายไปขวาถูกต้องไหมนะครับ ลองดูนะครับ ปัญหาที่เกิดคืออะไรครับ คุณปูวิ่งกลับหัวอีกแล้วนะครับ เราก็เลือกล็อกไว้เป็น left right แบบนี้ นะครับ เราลองดูอีกทีนะครับ อ่าคราวนี้คุณปูก็จะวิ่งถูกที่ถูกทางไม่หงายท้องแล้ว นะครับ แต่คุณปูก็อย่า วิ่งเร็วเกินไปนะครับ เราก็จะใส่ สักสองสเต็ปลองดูนะครับ อ่า คราวนี้นะครับเราก็จะได้ ท้องทะเลแสนสวยของเราแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนก็สามารถสร้างแอนิเมชันง่ายๆนะครับ จาก การใช้คำสั่งบนโปรแกรม Scratch นะครับ ยังไงก็คุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่ ตั้งใจเรียนในการเรียนครั้งนี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะลองเอาคำสั่งวันนี้นะครับที่ไป ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองสร้างแอนิเมชันง่ายๆนะครับ ตามที่นักเรียนจะ ทดลองได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับนักเรียน สวัสดีครับผม